สิ่งที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่แผนการสอนธรรมดาทั่วไปเลย แต่ต้องบอกว่านี่คือพิมพ์เขียวของจริงครับ เป็นแบบแปลนที่ออกแบบมาอย่างละเอียดสุดๆ เพื่อสร้างความสำเร็จให้นักเรียนโดยเฉพาะเลย ใช่แล้วครับ เป้าหมายหลักของพิมพ์เขียวฉบับนี้ก็คือจะทำยังไงให้นักเรียนเนี่ยก้าวข้ามจากความรู้ในห้องเรียน ไปสู่โลกของการทำงานจริง ๆ ได้ คือต้องมีทักษะวิชาชีพระดับชาติที่จับต้องได้เลย แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วมันทำได้ยังไงล่ะ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบกันในวันนี้ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของพิมพ์เขียวนี้นะครับ เราต้องไปทำความรู้จักกับคนที่เป็นเจ้าของไอเดียนี้กันก่อน ไปดูเรื่องราวของคุณครูที่อยู่เบื้องหลังแผนการที่ว่านี้กันครับ และนี่ก็คือครูทิพวัลย์ เผือกสวัสดิ์หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อครูหลินครับ ท่านเป็นครูพิเศษสอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพไชยา ก็คือท่านนี่แหละครับที่เป็นเจ้าของพิมพ์เขียวที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกัน ทีนี้เรามาดูกันที่ความท้าทายหลักกันบ้าง ว่าแผนของครูหลินเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรให้นักเรียนกันแน่ ทีนี้เรามาดูกันที่ความท้าทายหลักกันบ้าง เป้าหมายของครูหลินนี่ชัดเจนมากเลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่การสอนให้นักเรียนใช้ PowerPoint เป็นเฉยๆนะ แต่มันคือการเตรียมนักเรียนให้พร้อม พร้อมสำหรับอะไร พร้อมสำหรับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเลยทีเดียว นี่คือโจทย์ใหญ่เลยครับ และนี่แหละครับ คือจุดหมายปลายทางที่จับต้องได้จริง ๆ ก็คือใบรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ระดับหนึ่งในสาขาพนักงานใช้คอมพิวเตอร์ คือเรียนจบไปไม่ได้มีแค่วุฒิแต่มีใบรับรองความเป็นมืออาชีพติดตัวไปด้วยเลย คือข้อตกลงในการพัฒนางาน หรือ performance agreement แต่เขาบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เอกสารราชการน่าเบื่อๆนะครับ แต่มันคือแผนกลยุทธ์ที่ โอ้โห มีอะไรซ่อนอยู่ข้างในเยอะมาก มาดูกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย ส่วนที่ 1 การจัดการเรียนรู้ ส่วนนี้เนี่ยพูดง่ายๆ ก็คือหัวใจของการสอนในห้องเรียนเลยครับ มันคือกลยุทธ์ทั้งหมด ตั้งแต่จะออกแบบหลักสูตรยังไงให้มันตรงเป้า จะมีกิจกรรมอะไร จะใช้สื่อแบบไหน เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายและลึกซึ้งที่สุด ต่อมาส่วนที่ 2 การสนับสนุนนักเรียน อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันคือส่วนที่ขยายออกไปนอกห้องเรียน คือไม่ใช่ดูแลแค่ตอนเรียน แต่เป็นการสร้างระบบมาช่วยนักเรียนแบบรอบด้านเลย มีการเก็บข้อมูลติดตามความคืบหน้าของแต่ละคน แล้วก็ต้องสื่อสารกับผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดด้วย เพื่อให้ทุกคนช่วยกันผลักดันให้นักเรียนไปถึงเป้าหมายให้ได้ และส่วนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือส่วนที่ 3 การพัฒนาวิชาชีพ แต่นี่ไม่ใช่การพัฒนาของนักเรียนนะครับ แต่เป็นการพัฒนาของตัวครูเอง คือครูหลินเนี่ยท่านวางแผนเลยว่าจะพัฒนาตัวเองยังไง จะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อเอาเทคนิคการสอนที่มันดีที่สุด ทันสมัยที่สุด กลับมาสอนนักเรียน เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์เต็มๆ ก็คือนักเรียนนั่นเองครับ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกดูตัวอย่างที่มันเป็นรูปธรรมมาก ๆ จากพิมพ์เขียวฉบับนี้กัน ซึ่งครูหลินเรียกมันว่าประเด็นท้าทายในข้อตกลงของท่าน ไปดูกันครับว่ามันคืออะไร และกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันคือวงจรที่เรียกว่า PDCA มันมี 4 ขั้นตอนง่ายๆ แต่ทรงพลังมากครับ ขั้นแรกเลยคือ plan หรือวางแผน คือครูหลินก็ไปศึกษาเลยว่าข้อสอบระดับชาติมันเป็นยังไง แล้วก็มาออกแบบหลักสูตร ขั้นที่ 2 Do คือลงมือทำก็คือสอนเทคนิค PowerPoint ขั้นสูง แล้วก็จัดสอบจำลองที่เหมือนของจริงเป๊ะๆพอสอนแล้วก็ต้องเช็คครับ คือเอาผลงานนักเรียนมาตรวจเทียบกับเกณฑ์เลยว่า เอ๊ะ ยังขาดตรงไหนต้องพัฒนาอะไร และสุดท้ายคือ act ครับ คือพอรู้แล้วว่าต้องปรับอะไร ก็ลงมือปรับปรุงการสอนเลย พัฒนาแบบฝึกหัดใหม่ๆ ให้ตรงจุดมากขึ้น มันก็จะวนเป็นลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นตลอดเวลาครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือทำไปทั้งหมดนี้แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันสำเร็จ ครูหลินเขาวัดผลความสำเร็จของโปรเจกต์นี้ยังไง ไปดูกันครับ และการวัดผลของครูหลินเนี่ยนะครับมันมี 2 มุมที่ชัดเจนมาก มุมแรกคือเชิงปริมาณ อันนี้ก็คือดูที่ตัวเลขเลยชัดๆ กับอีกมุมหนึ่งก็คือเชิงคุณภาพครับ ซึ่งอันนี้แหละที่สำคัญมากๆ มันคือทักษะที่ติดตัวนักเรียนไป ที่อาจจะวัดเป็นตัวเลขไม่ได้ แต่จำเป็นสำหรับอนาคตเลย ถ้าพูดถึงในเชิงปริมาณก่อนนะ เป้าหมายนี่โอ้โห ชัดเจนและทะเยอทะยานมากครับ คือ 100%เต็ม หมายความว่านักเรียนเลยทุกคนในคลาสเป้าหมายเนี่ยจะต้องพร้อม แล้วก็มีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเข้าไปสอบเพื่อเอาใบรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานให้ได้ แต่อย่างที่บอกครับว่าตัวเลขมันไม่ใช่ทุกอย่าง ความสำเร็จที่แท้จริงมันอาจจะซ่อนอยู่ในเป้าหมายเชิงคุณภาพเหล่านี้ต่างหาก คือมันไม่ใช่แค่ทำข้อสอบผ่านนะ แต่นักเรียนต้องใช้โปรแกรมได้ถูกต้องจริง ๆ ต้องมีหัวด้านการออกแบบ ต้องคิดวิเคราะห์เป็น ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องมีทัศนคติแบบมืออาชีพ เห็นคุณค่าของมาตรฐาน ซึ่งทักษะพวกนี้แหละครับ คือของจริงที่จะติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิตการทำงาน พอเราเห็นทั้งหมดนี่แล้วนะครับ ลองถอยออกมามองภาพรวมกันอีกที จะเห็นเลยว่าเอกสารแผ่นนี้มันมีความหมายที่ใหญ่กว่าที่เราเห็นตอนแรกเยอะเลย และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เอกสารฉบับนี้มันไม่ใช่แค่กระดาษสำหรับประเมินผลงานครูแล้ว แต่มันได้กลายมาเป็นเหมือนกับสูตรสำเร็จที่จะเปลี่ยนการศึกษาในห้องเรียน ให้กลายเป็นโอกาสในชีวิตจริงของนักเรียนได้เลย